ครับผม สวัสดีครับ กลับมาต่อกับ EP ที่ 2 นะครับ ของ Chakkree Tool นะ เวอร์ชัน 0.1.7 นะครับ กับผมนะครับ อาจารย์แทน แอดมินเพจ PT Draft นะครับ เอาละครับ เมื่อเราที่แล้วเนาะ เราได้เรียนรู้การใช้คำสั่งนะครับ ตัว rebar from wire นะครับ ก็คือการสร้างเส้นขึ้นมาก่อนนะครับ เหมือนกับคำสั่งพวก pipe tube อะไรพวกนี้เนาะของ JHS Power Bar อะไรต่างๆนะครับ คือเราสร้างเส้นขึ้นมาก่อนนะครับ ก็หลักการก็เหมือนกับ คล้ายๆ Profile Builder เหมือนกันนะครับ หรือแม้กระทั่ง T Building Structure ก็คล้ายๆกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับ แต่ว่า เมื่อตอนที่แล้วเนาะเรามีข้อควรระวังคือเวลาเราจะใช้ในการถอดปริมาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Profile Builder หรือว่าทางQuick BOQ ก็ดี หรือ Product Connect ก็ดีนะครับ เขาจะไม่อ่านตัวงอฉากนะครับ เขาจะอ่านเฉพาะ คือในถ้าในกลุ่มนั้นนะมีชิ้นส่วนไหนที่ยาวที่สุดนะครับ เขาจะอ่าน ตัวที่ยาวที่สุดมันจะเป็น อัลกอริทึมในการคำนวณความยาวของ extension นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับจะเป็น strip stirrup from face นะครับ ก็หรือว่าพูดภาษาไทยก็คือ เราสร้าง face ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเขาจะสร้างเป็นเหล็กปลอกมาให้อ่ะนะครับ ตรงชื่อเลย ผมจะลอง นะครับ สร้างปลอกดูนะครับ ด้วยขนาด คอนกรีต หน้าตัดนะครับ 30.30 นะครับ enter นะครับ ทีนี้ผมลองดูนะ ลองคลิกตรงนี้ไปก่อนนะครับ สร้างเหล็กปลอกจากระนาบสี่เหลี่ยม นะครับ เดี๋ยวผมนะครับ สร้าง layer ขึ้นมาก่อนว่าเหล็กปลอก นะครับ enter นะครับ ผมสร้างเหล็กปลอกขึ้นมาแล้วนะครับผมสร้าง layer เหล็กปลอกนะครับ ผมก็คลิกที่คำสั่งนี้ครับ stirrup from face นะครับอ่ะกดมาครับ เขาก็จะมี เมนูภาษาไทยเลยนะ ใช้ง่ายนะครับ ผมก็จะเลือก layer ก่อนเลยว่าเหล็กปลอก คือเราต้องมาสร้าง layer ก่อนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางผมเอา 6 มิลแล้วกันนะครับ งอปลายผมเอา 90 ก่อนนะครับ ระยะหุ้ม ตัวเนี้ยนะครับ ระยะหุ้มก็คือตัวแลบกันนะครับ หุ้มสัก 25อันนี้ผมน่าจะเป็นมิลนะครับ ระยะสลับ AB นะครับ เดี๋ยวผมลองจะยังไม่กรอกนะครับ ตัวคูณต่อปลายยื่น นี่ก็เป็นกี่เท่านะครับ สีผมเอาเรดก่อนนะครับ โอเค อ๋อคือเราต้องเลือก face ใช่ไหมครับเราต้องเลือก face เนาะ อ่ะไม่มานะครับ อ่ะนะครับเราต้องเลือก face อย่างเดียวนะเลือกตัวนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะเราต้องเลือกแค่ face อย่างเดียวเท่านั้นอ่ะตัวนี้มาแล้วนะครับ นี้เราก็ ผมขออนุญาต ที่มาตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วผมจะสร้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นตัว เอานี้ก่อนระยะสลับนะครับ AB นะครับเอาสลับแล้วก็ลองโอเค ดูว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับ นะครับ เรามาตรวจสอบงานนะครับ นี่ครับเราได้เหล็กปลอกแล้วนะครับโดยที่ covering นะครับ ก็ผมจะย้ายมาอยู่นี้นะครับ อยู่ที่30นะครับ30 mm นะครับ นี่30 มิล นะครับ covering นะ30 มิล นะครับ ระยะหุ้ม นะครับ30 มิล ก็น่าจะ เป็น25 มิลแหละเนาะนะครับก็คือ covering ตัวนี้25 มิลนะครับแต่ว่าระยะตัวเขาเรียกว่าอะไรระยะสลับ AB ตัวเนี้ยผมลอง พี่ๆท่านใดนะมีความชำนาญนะครับแจ้งผมมาหน่อยนะว่ามันคือตัวไหนนะครับอันนี้คือ2ตัวเนี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นไม่สลับ อันนี้จะเป็นไม่สลับ นะครับเดี๋ยวผมลบตัวอื่นก่อน นะครับ เนี้ย ไม่สลับ นะครับกับตัวเนี้ยสลับ นะครั มันคือส่วนไหนนะครับพี่ๆท่านใดนะมีความเชี่ยวชาญนะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แต่ในแง่ของโมเดลก็จะคล้ายกันนะครับคือถ้าท่านในแง่ของการสร้างโมเดลจะคล้ายกันเส้นผ่าศูนย์กลางนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวคูณนะครับตัว ระยะโค้งตัวนี้นะครับผมก็ปรับเป็น default เลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวคูณปลายยื่นนะครับตัวคูณปลายยื่นก็จะเป็นตัว นี้นี่เองนี่ยาวนะครับตัวนี้ยื่นออกมาเท่าไหร่ นะครับต่อไปนะครับต่อไปผมจะลองนะครับ ใช้ตัว ที่เรียกว่า135องศานะครับ โอเค เลือกที่ face อย่างเดียวนะครับเลือกที่ face อย่างเดียวนะ ถ้า135ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง135แบบไม่สลับบ้างนะครับ เลือก face อย่างเดียวนะครับเลือก face อย่างเดียวนะ ถ้าเลือกติด edge มันจะไม่ทำงานนะครับ นะครับอันนี้สลับนะสลับกับไม่สลับนะครับ ถ้าในแง่ของโมเดลตัวนี้จะ เหมือนกันเลยนะครับในแง่ของโมเดลแต่ว่าในแง่ของทาง หลักวิศวกรรม นะครับ พี่ๆท่านใดเชี่ยวชาญเนาะก็คอมเมนต์มา บอกเลยหน่อยนะครับว่าไอตัวระยะ AB อะไรเงี้ยนะครับเนาะ นะครับนี่ครับก็ใช้งานง่ายนะเป็น interface ภาษาไทยนะครับ interface ภาษาไทย นะครับ ใช้งานง่ายครับผมถ้าอย่างเงี้ยนะครับ ผมเดาว่าน่าจะอ่าน ขอดปริมาณได้ ตรงแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นขอบอย่างนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะอ่านได้ตรงนะครับตัว ก็อ่านเป็นความยาวเนาะนะครับน่าจะอ่านได้ตรงนะครับ แต่ขอไม่ทดสอบนะครับก็ลองไปทดสอบกันเองเนาะสำหรับใครที่จะใช้ในการถอดปริมาณนะครับ นะก็ ลองตรวจสอบ ให้ถ้วนถี่ก่อนนะครับลองวัดระยะลองอะไรดูก่อนนะลองตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนว่าตัวเนี้ยระยะมันเท่าไหร่อะไรยังไงก็มาบวกกันนะครับแล้วก็ลองใส่ค่าในตัวโปรแกรมดูนะครับอย่างนี้25เนาะ25ก็เป็น1เมตรเนาะ4ด้านนะครับ แล้วก็ยื่นออกมาอีกนะครับ นี่นะครับ5เซนนะครับ ก็เป็น10เซน นะครับ ใส่เป็นเมตร ปึ๊บ เฟส นะครับ 0.25 นะครับ25 เซน นะครับความยาวนะครับ Cost Detail Report ตัวนี้ความยาว25 เมตร25 เซนนะครับ ซึ่งก็คือนะ ตัวเนี้ยความยาวที่ยาวที่สุดก็คือจะเป็นตัวนี้25 เซน นะครับก็ระวังด้วยนะครับจริงๆมันน่าจะเป็นเมตรเนาะ ถ้าเรายืดมาตรงๆใช่ไหมครับเพราะว่าด้านนี้ก็25ถูกไหมฮะด้านนี้25ด้านนี้ 25นะครับ25มันก็เป็นเมตรนะครับเส้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ ในการขึ้นโมเดลขึ้นง่ายมากนะครับขึ้นง่ายมากๆเลยแค่กรอกข้อมูลแล้วก็คลิกนะครับแต่ว่าใน การขอดปริมาณเนี่ยเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ นะว่า เหล็กที่เราสร้างมาไม่ว่าจะเป็น extension ไหนก็แล้วแต่หรือคำสั่งพื้นฐานนะครับ เราต้องตรวจสอบ ให้แน่ใจก่อนว่าปริมาณที่เราทำนั้นนะถูกต้องนะครับเนาะไม่งั้น ผิดพลาดนี่ฮาเฮเลยนะครับเนาะนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับตอนหน้านะสำหรับ Chakkree Tool นะครับจะเป็น run rebar script นะครับ กับพวกนี้นะครับ create structure footing กับคำสั่งใหม่คือ grid line นะเดี๋ยวจะลองมา ทำกันดูนะครับนี่ก็ผมก็มาทดลองใช้กันสดๆเลยนะครับ ไม่ได้ทดลองใช้มาก่อนเพราะว่า มันง่ายอยู่แล้วนะครับ extension มันง่ายอยู่แล้วยิ่งเป็นภาษาไทยยิ่งง่ายนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง หลายๆคนกลัวการใช้ extension นะครับก็ลองใช้ดูนะอย่างเนี้ยอย่างตัวนี้ครับใช้ง่ายนะครับสายเหล็กเสริมนะครับต้องการความเรียวในการทำชิ้นงานนะครับก็เอาไปใช้ได้นะครับทั้งเหล็กปลอกเหล็กเส้นนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ